โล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  สวัสดีครับ มาพบกับเราอีกแล้ว ลุงตู้พาเที่ยว camper van นะครับ วันนี้ก็จะมาไลฟ์สดคุยกับเพื่อนๆ แป๊บ เดี๋ยวเช็คเสียงก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค เสียงใช้ได้ วันนี้เราก็มาพบกับน้องแจ๋วแหวว แล้วเราลุงตู้พาเที่ยวอีกแล้วนะครับ นี่ไหม ลุงตู้พาเที่ยวนะ เห็นที่แขนผมสักไว้เลยไหม ใจมันรัก นี่ เห็นไหม ลุงตู้ พาเที่ยว พาเที่ยว เห็นไหม นี่ที่ทีเด็ดเลย กล้องมองไม่เห็นนะ จะมีรูปพี่แววกับพี่น้อยอยู่ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ดูใส่ นี่ก็ 4 ทุ่มแล้ว แต่เพื่อนๆคงนอนกันหมดแล้วมั้งเนี่ย ส่วนเราเหงา ก็มานั่งไลฟ์ นั่งคุยกันไป จะมาเล่านี้ดีกว่า จะมาเล่าประสบการณ์นะครับ แค้มปิ้งล่าสุดเลยนะ ที่นครนายก <coughs> ท่าน้ำขุนด่านนะครับ ผมไปเป็นวันธรรมดา จำไม่ได้ว่าเป็นวันพุธอังคารหรือพุธ แต่เขาก็ไม่ได้ปล่อยน้ำอะไรเยอะ <coughs> แต่บอกเลยว่าที่นั่นไม่รู้ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะ อากาศร้อน ร้อนมาก แต่ยอมรับว่าลานของเขาสวยจริงๆ สวยมาก แบบแค่แบบเขายังจัดระบบระเบียบเรื่องห้องน้ำ เรื่องอะไรไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ แล้วก็สำหรับที่จอดอย่างเราก็แคมป์คาร์อะไรเงี้ยก็ จอดยากหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเขาจัดระบบระเบียบใหม่นะ ผมว่า เป็นที่ติดอันดับท็อปๆในประเทศไทยก็อาจจะเป็นได้ ตอนไปล่าสุดห้องน้ำก็ยังไม่แล้ว แต่น้ำที่เขาปล่อยมันโอเคนะ วันธรรมดาก็พอเล่นได้ ก็ มันก็ไม่มีอะไรเพราะทุกอย่างมันก็ดีหมดละแอร์ก็สามารถใช้ได้ 12,000 BTU ขึ้นเลยนะถือว่าเยอะนะ ตามร้านอื่นๆเขาได้ก็ไม่เกิน 9,000 ทีนี้เขาก็รับไฟไม่ไหวละอยู่เฉยๆนั่งฟัง แต่ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งคือ ไม่น่าเชื่อว่าป่าล้อม ติดนอนติดริมน้ำนะแต่ อากาศร้อน ก็ยังโชคดีนะที่วันนั้นลุงตู้เราก็มีแอร์ไปด้วย ใช้แอร์เคลื่อนที่นะสบายนอนพักผ่อน ตื่นเช้ามาก็ยังค่อนข้างที่จะร้อนนะ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นไปแคมปิ้งบนภูเขามั่ง ไม่รู้ลุงจะขึ้นไหวไหมแก่มากละ แต่ไหวแหละทนไหวแหละ ก็ค่อยไป แต่ถ้าหน้าร้อนก็จะ เรื่องความร้อนก็จะขึ้นเยอะหน่อย แต่ไม่ถือว่าจะขึ้นจนแบบว่า นั่นมากเพราะ ผมตี เกจวัดความร้อนไว้ แล้วคราวนี้เราก็เช็คได้ไงเวลาเราวิ่ง ถ้าน้ำมันรู้สึกว่า อากาศร้อนจัดแรงดันเริ่มเยอะอะไรเงี้ย แล้วเราวิ่งไม่ไหวแล้วก็ ผ่อนลงมา แต่ผมก็มีโปรแกรมนะมีความคิด ที่อยากจะซื้อ motorhome นะครับ อาจจะเยิ้มๆหน่อยวันนี้นอนน้อย motorhome แต่จะค่อยๆไต่ไปอันนี้เราขับ รถตู้หัวจรวดก่อน แล้วคราวนี้ก็จะคุยกับแฟนว่าเดี๋ยว ค่อย Commuter ไหมไล่ Commuter ไป ทำห้องน้ำใช้ให้พอกัน แล้วค่อยมาเล่น motorhome ที่เป็นแบบว่าที่ทำถูกกฎหมายเลย แต่ราคาสูงกว่าเราจะ ถึงขั้นซื้อก็ ราคาน่าจะลงมาเยอะ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆค่อยๆทำไป เดี๋ยวเป็นไง ก็มันก็เป็นความฝันแหละครับที่อยากจะมีรถไปเที่ยวตอนแก่ ครับเพราะตอนนี้ลุงตู้เราก็วิ่งได้เฉพาะแบบว่าที่ไม่ไกลมาก 200-300 โลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังแบบไปได้ แต่ถ้าวิ่งแบบว่าถึกๆทนๆลุยๆเขานะไม่น่าไหว ผมขับผมรู้เลยว่าไม่น่าไหว เพราะรถเขาเก่าไง สรีระมันไม่ได้ สูงเสริญมันก็ไม่ได้แบบเหมือนรถใหม่ๆเขา ก็เลยเดี๋ยวค่อยๆไต่ไปเอา Commuter กัน Commuter ก็ใหญ่นะ พอที่จะทำห้องน้ำ ให้ แม่บ้านผมได้ที่แบบว่า เจอตุ๊กแกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ยังที่จะเข้าห้องน้ำบนรถได้ในส่วนผมผมไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วกลัวอยู่แล้ว ไม่ใช่ไม่ก็กึ่งไม่กลัวแหละแต่มันก็ไม่อยากเห็นเหมือนกัน เราเป็นสิ่งที่แค้มปิ้งทุกคนต้องเจอนะ เพราะส่วนใหญ่ก็คุยกัน ว่าโอ้ทำไมที่นี่เยอะจัง ที่นั่นเยอะจังอะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องธรรมดาครับ เที่ยวป่าก็ต้องเจอสัตว์ป่าคู่กันเป็นธรรมดา เนาะแต่นะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนก็มีสถานที่แนะนำก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ว่าอยากให้เราไป ที่ไหนถ่ายที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ยินดีที่จะไปแล้ว ก็รีวิวที่พักให้เขาฟรีๆแหละครับเพราะเราไม่ได้แบบเป็นช่องใหญ่อะไรมากมาย พอได้ทำคลิป เป็นวัยรุ่นทำคลิปทั่วไปอะไรเงี้ย พออยากถ่ายอยากเก็บ ไว้เป็นความทรงจำ เผื่ออนาคตวันนึงเราแก่มานะ แพลตฟอร์ม YouTube ยังอยู่อย่างเงี้ยโอ้โหวิดีโออยู่ perfect ให้เรามองย้อนหลังว่าโอ้โหสมัยก่อนเราขนาดนี้เหรอนี่ มาแบบนี้เหรออะไรอย่างงี้ชอบแนวนี้ สำหรับวันนี้ก็วันนี้เริ่มง่วงมากแล้ว สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาก่อนนะครับ ไป ฝันดีนะครับไปให้พี่เต๋อมาบอกฝันดีนะไปละ สวัสดีครับ เจ็บ